นายไม่อยากเล่นแบบเราเหรอนี่เดี๋ยวเราแนะนำให้ดูว่าเราบิวอะไร ก็จะมีในส่วนของ Scope Lens Muscle Band แล้วก็ Float Stone What the fuck นี่คือกระโดรันสายจู่โจม เป็นไง ปังไหม
สกัดใช้สกัดด้วยเมื่อกี้เราเห็น ถุยน้ำ ฉีดน้ำใส่ม่าน
นี่นะ เราว่า E7 Cotton กับสายนี้มันไม่ work ว่ะมันต้อง X Attack เลยถึงจะ work
ไปวะ ใช่ ไม่สุด
ใช่เราจะเป็น carry เอง meta ใหม่
งั้นเราเล่นสายดา
โอเค
พูดถึงการดี้แม่งหน้ามา
เราไปล่าง
ไปบนกูไปบน
เราไปข้างบน
มาคนนี้
มา นี่
แล้วทำไมรอบนี้ลงไม้เล่น
กูไอ้เหี้ย
นี่
จังวะ
ไปเลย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 
อะไรนะ
ไปรอบนี้ลงไม้เล่นจริงจังเหรอ
นี่
ใช่
อ่ะอ๋อนี่ไงเนี่ยเรามีคนแบกแล้วสบายแล้ว
โอ้ยไม่จริงจังหรอกผมไม่ดังเข้าแบบไปอยู่ดี
เออ
คนแบกแล้ว
<laughs> โอเคทุกคน
ตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดจะใช้นะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราว่าเราใช้ก็ได้ถ้าทุกคนชอบ close combat กันขนาดนั้นน่ะเพราะว่าเราก็ชอบ
ทิ้งสมองได้ เราทิ้งสมองได้
close combat เหมือนกัน
อ๋อเก็บกดมานาน เอานี่นะนี่เราไปนี่นี่ ตุ้ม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 อย่างนี้เลยน้องๆ
อะไรตุ้มอะไรโอ้พันเหรอ
ตุ้ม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 อย่างนี้เลยน้องๆนี่อย่างนี้เลยครับน้องๆครับ เชี่ยมันจะกิ้งกลับอ่ะมันจะกิ้งแล้วมันจะกิ้งแล้วมันจะกิ้งแล้วสวยมาก
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
นี่เอาเบอร์รี่เราไปเอาเบอร์รี่เราไปนี่เบอร์รี่เรามีตั้งเยอะ
เวปาครับเวปา
อ้าวอะไรเนี่ยอะไรวะ เอ๊ะ
ฮะ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
ว่าแม่งเป็นศึกแฟนคลับอยากกระทืบคนอยู่
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
เอ๊ะ
กูไปดัง
อะไร อุ้ยอุ้ยเอ้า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  นี่ก็ต้องสโมกอ้าวเอารับไปสิเซิร์ฟครับเซิร์ฟครับเซิร์ฟยั่วๆจ้า นี่คิมิโนโตะใส่มันทีนึงนี่
君の虜になってしまえばきっと。
นี่ โอ้ยเหี้ย
เหี้ยตัวนี้มันยังตาย
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟกูเหี้ยเซิร์ฟกูโหลดไม่ทัน เอาล่ะ จำไว้นะครับน้องๆถ้ากำลังดูอยู่ก็ เข้าไปเอา
อย่าทำตามนะครับ
ไม่เข้าไปเอาไอ้
บัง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 
โอ้เชี่ยเชี่ยเกือบ
เข้าไปเอาป่า
บังบังบัง
โดนไอ้ปอมตีตาย เกือบโดนไอ้ปอมตีตาย
เข้าไปเอาป่าของตัวป่าเราได้เลยนะครับเพราะว่าตัวป่าเราไม่ใช้ เมตาใหม่
Okay, let's go.
เออโอเค
อ่ะเซิร์ฟอัดหน้าไปหนึ่งท
อยู่เนี่ย
ี
เห็น
X Attack X Attack X Attack คิมิโนโตะ
กูคงไม่ได้ชน นี่ อีก5
นี่โอ้ยเฮ้ย
นาทีเดี๋ยวกูช่วย
ไม่ได้ว่ะ เออว่ะตัวนี้ทำไมมันไม่ได้ ปกติมันต้องได้
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้อ่ะ
ล่างนี่หว่า
นี่แน่เอาเทียมไม่โดน
เขาบอกว่า Amnesia นี่มันจะทำให้ Surf แรงขึ้นใช่ไหม
Amnesia ทำให้ Surf กับ Scald แรงขึ้นครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งเหรอ ถ้าสมมุติว่าเปลี่ยนจากเรา
ครั้งหนึ่ง
Surf แล้วไป Amnesia นี่มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ
ก็มันก็จะไปลงที่ไปเจอครั้งต่อไปแทนไง
อ๋อโอเค
นี่ไอ้สัส
เฮ้ยนี่อย่างนี้อย่างนี้ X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  นี่
นี่ กูคือ damage
นี่ นี่
เอ๊ะบูธเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
กูคือ damage
Amnesia
ผมตายเพราะพึ่งผมโล่เมื่อกี้
นี่ เอ๊ะทำอะไรเหรอนี่งงไป
เมื่อกี้อะไรนะ
ตายเพราะพึ่ง
หมดแล้ว รับไปรับไป Surf นี่ Surf Surf Surf
ไอ้ที่ ไม่งอีกหนึ่ง
Surf and Derp นี่เรียบร้อย
นี่แหละ กูก็ยังคงเป็น damage อยู่
ก็ดี
โอ้ไอ้ป้อมเกือบ
อ่ะมา Surf <coughs> ทำอะไรเยอะนี่เกาหัวไปทีนึง เอาแหละนี่แหละหนทางสู่ชัยชนะของพวกเรา รับไปนี่อย่างนี้ <coughs> เอ
แต่เมื่อกี้ข้างล่างชนะกันได้ไงนั่นน่ะเก่งจังเลย
เอนี่ Surf
นี่แน่นี่แน่
เฮ้ยเฮ้ย
I'm dying.
นี่เกาหัวใส่ไปทีนึงเป็นไง
ไปเลย
Help me.
ล่ะ
เออให้มันรู้
นี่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 กูทวงเวลานี่เห็นไหมนี่เพื่อนกูได้หมดแล้วเออนี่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 
เออนั่นแหละให้มันรู้ให้มันรู้ เออนั่นแหละ
สุดยอดเลย
อ่ะเราใช้อันติก่อนที่จะไม่ได้ใช้
นี่แน่ให้มันรู้ให้มัน
ไอ้เหี้ย
เออ
ที่สมกับเป็นทีมแห่งโลกอนาคตสุดยอดจริงๆว่ะ
โอ้โหกูเนี่ยมาทำไมเนี่ย
นี่นี่ Amnesia ไป โอเคหลังจากที่เรากลับมาแล้วเราก็ขโมยของป่าไปอย่างนี้นี่ขโมย
นี่ไง
buff ไปให้หมด เพื่อที่จะได้เอาไปสู้
อ้าวเก็บเห็ดว่ะ
<laughs> เพื่อที่จะเอาไปสู้กับฝั่งตรงข้ามนี่เพราะว่าอะไรรู้ไหมน้องๆนี่
ทำไมครับ
เพราะว่า ถ้าเราไม่เอาของ
ถ้าไม่เตรียมคำตอบก็จะถามเขาได้
<laughs> ถ้าเราไม่เอาของเราอ่ะเดี๋ยวเขาก็มาเอาของเราอยู่ดีเพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องเอาของเราก่อนที่เขาจะมาเอาของเรา
อ๋อ เราก็เลยเอาของเราก่อน
นี่ไม่ไงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยทีเนี้ยเวลาปู่ไปเอาของเขาใช่ไหมเนี่ยเราก็จะมี2 buff เป็นไง genius
โอ้ ไอ้บัฟ
เนี่ย
นี่ว่ะ
เออเห็นนะเรามี
โคตรเท่
What the fuck?
นี่ไงเห็นไหม 2 buff
กูไม่รู้ว่า
นี่ไงเห็นว่าเรามีของกลมๆเฮ้ยทำไมเรามีมันมีกลมนึงอ่ะ
เนี่ยเห็นไหม เอ้ ย นี่เกาหัวใส่ไปทีนึงเป็นไงทำอะไรเหรอ
โอ้มันอันติแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ชอบนะแบบเนี้ยไม่ชอบนะ
โอ
เป็นไง
ทำไมอัน้ติโยนเกมแบบนี้อ่ะเราไม่ชอบเลยอ่ะ
เอ
ไอ้เนี่ย
๋
ไปเป็นยอดนักล่าอ่ะ
เอายังเอา มันเอาก็มาดิเอามาดิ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 นี่เกาหัวใส่
กูจะดันอย่าผลักขึ้นมาหากูบูธ
เกาหัวไปเกาหัวไปเอามาดิมาดิมาดิครับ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 
กูจะมาเวทป่าเฉยๆ
นะ
เปลี่ยนไปแล้ว
ไม่เป็นไรพวกเราเล่นต่อก็โอเคแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
ไม่เก็บแต้มเปย์เยอะ40แต้มกู
ไปแล้ว
อ้าว แล้ว
อ้าว
อะไรเดี๋ยว
ทำไมน้องเขาโยนเกมใส่เราอ่ะเขายังไม่เปลี่ยนเป็นคาใหม่สักทีอ่ะ
จัง
ผมโดนกูเวทป่าไป2 รอบอ่ะ อ้าวคูลินเอาไงพวก
จังเลยนะโอ้ยอุ้ยเขาหมุนใส่เรา หมุนใส่เรา เขาหมุนใส่เรา
ติ้วเลยอ่ะนายติ้ว
เรากลัว เมื่อกี้เราไม่กล้าเข้าไปเลย เชี่ยเอ้ยเสียขวัญ โอ้ขวัญเอ้ยขวัญมา ตายละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเอาอะไรวะ
ลงนี่เปลี่ยนเป็นคำแม็กครับอุ้ยเขาโอ้ย
อุ้ยขวัญ อุ้ยขวัญตีละ
ถือตัวยังโดน
เอากูไปแล้ว จริงๆเราว่าคือเมื่อกี้มัน แปลกๆนะ เรา
มีอะไรปกติด้วยเหรอ
ไม่เมื่อกี้เขาอันติเพื่อป้องกันโลตอมเว้ย พวกนายอาจจะไม่รู้ใช่เนี่ย
เรารู้เราก็คิดอยู่เออเขาก็ดีนะเราก็แค่
ใช่
นี่ถ้ามันกลางหัวไอ้นกบ้านั่นมันตายไปแล้ว
มาพลัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันติอีกแล้วอะไรวะโอ้ยเพื่อนมันเกินไปเปล่าวะ โอ้ยเดี๋ยวนะเอา
จอนนี่เมื่อกี้เราว่าจริงๆแล้วมันจะดีกว่านี้นะถ้าจอนนี่
ฮะ
เออไม่ถึงที เดี๋ยวนี้นายไม่ได้ใส่ไอ้นี่หรือเปล่า
เอาเราลืม
อะไรคนใช่ไหม
ไม่
นี่เราเซิร์ฟหนีเป็นไง
ใส่โพสต์โตนายลืมหรือเปล่า
เดินมาฆ่ามันได้เร็ว
อยู่ประธานโทษคือผมใส่อยู่ครับใส่อยู่ครับผมใส่
ไป
ๆนั่นแหละนั่นแหละ
อยู่ครับ คือเมื่อกี้คือ
แทนที่ถ้าเกิดจอนนี่ใส่โค้ชสโตนนะจอนนี่ต้องรีบเดินมาฆ่าอีกฝั่งหนึ่งเร็วๆนะ
นี่นะ
อ๋อ อ่ะอุ้ยเออว่ะเออผมลืมว่ะ
ใช่มันเอาไว้ใช้ทำอย่างนี้
อ๋อนี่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 เห็นไหมเห็นไหมผมเกาหัวใส่
มันจะโดรันรีบ มันจะโดรันรีบฆ่าอะไรตัวนี้
เห็นไหมผมเกาหัวใส่เขาเมื่อกี้
นี่แน่ร้านเอง
อ่ะแล้ว
เอามา
โอ้ยเขาทำอะไรเหรอเนี่ยงงจัง
ถูกมา
เอ๊ะ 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 นี่เอ้ย
ตาย
โอเค เอ๊ะทำอะไรเหรองงจัง
เฮ้ยไม่เพื่อนกูโอ้โหไปแล้ว
เยี่ยอันตี
นี่ชัวร์นั่นไงว่าแล้วมาเอ็กแท็กเอ็กแท็กเอ็กแท็กมาเอ็มดีซีโอ้ไม่ทัน เชี่ย โอ้ถ้าเลือดกูเยอะกว่านี้นะ
มีใคร เฮ้ยคุณบู๊จังหวะนี้แหละ
เอฟเบอร์ออก
สวยมาก
โอ้โหไม่โดนไอ้เชี่ยโดน
เจ๋ง
เบเบอร์ออก
โอ้โคตรสวยเลยพี่บูธพี่บูธโอ้พี่บูธของน้องๆสวยมาก
โอ้โหอันตีเพื่อฆ่าคนเลือดเหลือต่ำกว่าไม่ถึง 10%
ผมชอบจริง
แล้วมึง ก็เบิร์นไม่โดนเต่าไอ้เหี้ยระยะประชิดด้วย
ผมยังไม่ออก
โอ้ยโคตรสวยเลยว่ะพี่บูธ
เอฟเบอร์ออก
สวยมากพี่บูธโอ้ยโคตรสวยเลยพี่โอ้ผมจะร้องไห้แล้ว พี่แม่งเล่นโคตรเก่งเลย
นี่แน่นี่แน่
แน่นอนน้อง
นี่แน่นี่แน่ทำอะไรเพื่อนกู ทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกู
โอ้โหแรงยัง
ทำอะไรเพื่อนกูไอ้แบบมึงทำอะไร
เอ้ย
นี่แน่เซิร์ฟพี่บูธหนีไปครับ
ยอดเลยน้องสุดยอดมาก
พี่บูธหนีไปผมดูแล พี่บูธหนีไปเดี๋ยวผมดังก่อนเดี๋ยวผมดังก่อนพี่เราพี่ผมดังก่อน พี่ผมดังแล้วพี่ผมดังแล้วผมกลับแล้วพี่
นี่แน่
นี่ลอยลอยลอยวาร์ปลอยวาร์ปลอยวาร์ป
อะไร
นี่เป็นไงล่ะเดี๋ยวนะมันเอาทันเดอร์มาเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่ตีไม่ตีไม่ตีไม่ทันเรา
เฮ้ยมันเริ่มตีแล้วมันเริ่มตีแล้วเริ่มตีแล้ว
ตีแล้วก็ไม่อยู่ดี
ตีไม่ทันหรอก
เอ้ยเกาหัวแต่มันก่อนหนึ่งรอบ เอ๋อะไรเหรองงจัง <laughs> เอ๋
เฮ้ยค่าแม็กมี50 หรอ
ไอ้เหี้ย
ไม่ให้ดัง
อ้าวอ้าว
ฮึบ ฮึบโอ้โห
ไหนลองดังดูหน่อยไหนลองดังดูหน่อยเอาเราจะให้ขัดดูดิ
เรียบร้อย
ได้ทำได้จริงนะ
ไม่ทัน
นี่แหละครับน้องๆ อยาก Last Thunder ได้ต้องติด Float Stone แบบพี่ครับจำไว้นะครับ
สวยมันคนนะ
อยากเล่นเฉยๆคุณดูเขามาโยนเกมกันก็เลยขอเขาเล่น